ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่แขกก็จะมาทำกล้วยอบนะคะ ในสูตรของพี่แขกนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เพื่อเป็นการถนอมอาหารนะคะ ทำแจกหรือว่า เอ่อ ทำเป็นของฝากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันก่อนนะคะ อันนี้พี่แขกตัดไว้แล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะ ธรรมดาเฉยๆอืม มันจะนุ่มนะคะ จะไม่ ไม่แข็งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพิเศษค่ะ อันนี้จะพี่แขกจะคลุกมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวอบค่ะอืม คลุกเป็นมะพร้าวอบก็จะอร่อยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เอ่อ กล้วยอบของพี่แขกเนี่ย ทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทับกล้วยนะคะ ให้แบน พี่แขกก็ไม่มีอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็หาได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ใช้เขียงค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติกรองนะคะ เอ้ย ขอแรงกดหน่อย อุ้ย แบนเลย เชฟ นี่ค่ะ ตึ๊ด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  แล้วแต่ชอบขนาดนี่ แบบนี้ก็สวยนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็พี่แขกก็จะใส่หม้อไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ลุยเลยค่ะ พี่แขกก็ปอกกล้วยสองหวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทับให้เขาแบนแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่แขกก็จะมาปรุงรสนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ตู้เย็นแล้วไว้อบต่อพรุ่งนี้เช้านะคะอ่า แล้วพี่แขกก็จะใส่เนยละลายด้วยนะคะ เพื่อความหอม สักประมาณสองช้อนชาค่ะ เอ่อ เพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ สองช้อนชาคนไปเลย ถ้าเรากลัวเปลืองนมสดนะคะ เราสามารถใช้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะใส่ไปได้นะคะ อันนี้ทำกินเองก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ เอ่อ นมเนี่ยจะได้ท่วมกล้วยนะคะ เพราะวันนี้ เพราะว่าวันนี้พี่แขกใช้กล้วยเยอะ สอง สองหวีนะคะ หวีใหญ่ อ่า เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เทลงไปเลย ราดไปให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ คืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันค่ะ เราก็จะใส่ตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ส่วนผสมเนี่ยนะคะ เขาซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาอบกล้วยกันแล้วนะคะ นี่กล้วยก็นำออกจากตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ เอ่อ เราแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ต้องไปวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ได้ค่ะ ก็จัดการเรียงใส่ตะแกรงค่ะ เดี๋ยวเอาอันข้างล่างก่อน ใช้มือหยิบเลยนะคะ ก็เรียงใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยถาดค่ะ อ่า อันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ พี่แขกก็อยากได้ความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ พี่แขกก็จะคลุก เอ่อ บางส่วนนะคะ จะคลุกด้วยมะพร้าวอบค่ะ ที่เราใช้ทำสาลี่ทิพย์เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะ ไปเลยจ้า นี่ก็เอากล้วยมานะคะ คลุกเลยค่ะ ชอบเยอะก็คลุกเยอะได้นะคะ วันนั้นลองทำให้ญาติญาติกินนะคะ เขาบอกว่าอร่อยค่ะ พี่แขกก็เลย คิดว่าจะแบ่งปันนะคะ ให้กับ เอ่อ เพื่อนๆด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาเข้าเตาอบเลย อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกล้วยอบกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อบไปหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นอันที่คลุกมะพร้าวอบนะคะ ระหว่างนี้ถ้าอบสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็ กลับด้านกล้วยด้วยนะคะ เมื่อกี้พอดี พี่แขกไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนกลับ อ่า เดี๋ยวอบต่อค่ะ อบไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ตอนที่เราลง อ่ากล้วยอบของ เราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆชอบเอ่อแห้งกว่านี้นะคะ สามารถอบต่อได้นะคะ พอดีพี่แขกจะเอาหนมใส่เตาแล้วค่ะ จะเอาเค้กกล้วยหอมใส่เตานะคะ เลยเอาออกแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบแห้งกว่านี้หรือว่า เอ่อสีเข้มกว่านี้ก็อบต่อได้ค่ะ กล้วยอบของพี่แขกค่ะ นี่ มีทั้งแบบคลุกมะพร้าวแล้วก็แบบไม่คลุกมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เต็มจานเลยค่ะ ใส่ไม่หมด อ่ะ ชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติอะ
อ๋อนี่เลือกเลือกเอามาอันที่มีคลุกมะพร้าวอบ เป็นไง หวานมากไหม
ไม่ค่อยนะ มันก็อร่อยนะ
มันมันดีไหม
เพราะว่าเราชอบกินมะพร้าว
อ๋อ ชอบกินมะพร้าว โอเค โอเค